เธอแกล้งทำไม่รู้
เธอน่ารักที่สุด
มาทำไม
ก็เจ้าอยากเจอหน้าพายอ่ะ คิดถึง ไม่ซบก็ได้ งั้นขอจูบ
จะเกินไปละ นี่มึงมาหากูเพราะอยากมีเซ็กอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่ใช่สักหน่อย ก็แค่อยากมาอยู่กับพาย
ไม่ได้เป็นอะไรกัน จะมาอยากอยู่ด้วยกันทำไมนักหนา
งั้นเราเป็นอะไรกันดี
แล้วมึงอยากเป็นอะไร
เป็นแฟน
เป็นแค่เพื่อนนอนแก้เหงาก็ดีแล้ว มึงอย่ามาจริงจังอะไรกับกูเลย มึงยังต้องเจอคนอีกเยอะ เดี๋ยวมึงก็เบื่อกู
ไม่เบื่อหรอก
งั้นถ้าอยากอยู่ตรงนี้ เป็นแค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้คือแค่ไหนอะ
แค่เซ็กแล้วก็ทีหลังถ้ามึงอยากมา มึงก็ต้องนัดกูก่อน กูมีงานมีการต้องทำ อย่ามาทำตัวเป็นเด็ก
ได้ วันหลังเจ้าจะนัด พายอยากให้เจ้าทำอะไร เจ้าก็จะทำ
ดีแล้วมึงก็อย่าบุกมาห้องกูแบบนี้ด้วย เดี๋ยวกูจะออกไปข้างนอกละ
ไปไหนอะเจ้าไปด้วย
ไปหาแฟนเก่าไปปะมึงรออยู่นี่แหละ
เอ้า ประตูอยู่ทางนั้น
กูจะไปเปลี่ยนชุด
นึกถึงสมัยก่อนเลยเนาะ
พี่ไทยอย่าพูดถึงเรื่องในอดีตเลยได้ไหมครับ
ทำไมอะพายนี่ที่พายมากับพี่ไม่ใช่ว่าพาย
ไม่ใช่ พี่ไทย ตอนนั้นที่พี่เลิกกับพายพี่ก็เห็นด้วยกับพายไม่ใช่หรอครับ
มันก็ใช่แต่จริงๆพี่ไม่อยากเลิกกับพายเลยนะ
แล้วมันเปลี่ยนอะไรได้หรอครับพี่ไทย หนังสือเล่มเก่ายังไงก็จบแบบเดิม
จะจบแบบเดิมได้ไงอะในเมื่อพายยังอ่านไม่ถึงตอนจบเลยอะ
แนว แนว เนล อย่ายุ่งกับฮิมและเจนะเนล
เนล เนล เป็นไรอ่ะ ฝันร้ายเหรอคะ
คือ เราฝัน ไม่ค่อยดีเลยอะ
นี่เธอไม่สบายปะเนี่ย โห ตัวร้อนจริงเหรอ
เราน่าจะติดหวัดมา เราว่าวันนี้ ฮิมกลับก่อนเลย
เฮ้ย เป็นแฟนกันอะ เราจะกลับก่อนได้ไง
ขอบคุณนะ
ไปนอนนอนนอน มาค่ะคนเก่ง หิวยัง กินอะไรหน่อยนะ จะได้หายไวนะครับ หายปวดหัวได้ยังคะ
ยังอ่ะ เรายังปวดอยู่เลย
อ๋อ แต่ก็ไม่ร้อนเท่าเมื่อวานนะ อร่อยไหม
ไม่อ่ะ
อ้าว
เราล้อเล่น
แต่ก็ไม่เป่าให้ซะเลย อุ่นกำลังดีแล้วใช่ไหม กินเยอะๆนะ เอากุ้งหน่อยไหม
ไม่เอาอ่ะ เราอิ่มแล้ว
อีกสัก 2-3 คำนะคะคนเก่ง มา อีกหน่อย เฮ้ย โทษค่ะ
ไม่เป็นไร พอแล้ว เราอิ่มแล้ว
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเสร็จแล้ว ต้องกินยาแล้วพักผ่อนนะคะ
ไม่เอาอ่ะไม่กิน
เนลคะ ถ้าวันนี้เธอไม่หายอ่ะ พรุ่งนี้เธอต้องไปหาหมอแล้วนะคะ
ไม่เอาอ่ะเราไม่อยากไป
งั้นเธอต้องรีบหาย เดี๋ยวฮิมไปเอายาให้นะคะ เก่งมาก โหล
กูแค่จะโทรบอกว่า กูจะทำทุกอย่างให้เนลเลิกกับมึง
พี่เต ฮัลโหล
ฮิม ฮิม
คะ
หยิบโทรศัพท์ให้เราหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ใครโทรมาหรอ
เตชิน
ขอบคุณนะ ตอนนี้เรายังเป็นแฟนกันอยู่ใช่ไหม
เป็นสิคะ
แล้วในฐานะแฟนอะเรามีเรื่องอะไรที่ต้องรู้อีกหรือเปล่า
เธอแกล้งทำไม่รู้